ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องทางหลายเสน่ห์ มาแล้ว พาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพรอีกตัวหนึงพี่น้องนี่ นี่คืออยู่ข้างหลังผมนี่พี่น้อง สมุนไพรตัวนี้มีประโยชน์หลายอย่างพี่น้องนี่ หลายคนอาจสิเป็นว่าอาจสิบ่รู้ว่าคนมีประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิพากันทางทิ่มมันหกที่หกทาง หกเฮือนหกซ่านเพิ่นก็ดึงออกลกออกทางออก แต่ที่แน่ๆมันเป็นประโยชน์หลายพี่น้องเอ้ย มีสรรพคุณดี มันแม่นหยังตาสนี่ คือ ต้นหยังมาเบิ่งโน้นนี่ พาพี่พาน้องมาเบิ่งอันนี้คือต้นหิ่งเม้นพี่น้อง เอาไว้บำรุงร่างกายท่านชายพี่น้อง เอาบำรุงแบบใดตาสนี่มีประโยชน์หยังอีกอยู่บ่มีมีพี่น้องมาฟังสรรพคุณเพิ่นพี่น้องครับนี่คือหิ่งเม้นเด้อพี่น้องเด้อ คือบ้านผมเอื้อนต้นขี้เหล็กโคกอะไรพี่น้อง มากเพิ่นก็สิเป็นอันนี้แหละพี่น้องเพิ่นบ่ได้แก่พี่น้องเอ้ย มากเพิ่นเป็นดอกเพิ่นสิเป็นอันนี้แหละพี่น้องคล้ายๆเด้กับดอกไอ้ กล้วยไม้ดิน นี่นี่นี่คล้ายๆเลยกับกล้วยไม้ดินพี่น้องนี่นี่นี่ งามพี่น้องเอ้ย มีประโยชน์อย่างตาเสน่ห์มีประโยชน์บำรุงร่างกายท่านชายเด้อพี่น้องเด้อ บำรุงร่างกายท่านชายหรือเขาเอิ้นอีกอย่างหนึ่งชื่อว่า จางจืด จางจืดตัวเมียพี่น้องอันนี้นี่นี่พี่น้องนี่ดอกเพิ่นงามงามพี่น้องอันนี้ จางจืดตัวเมีย ช่วยบำรุง ฮอร์โมนทางเพศ ของท่านชายได้อย่างดีพี่น้อง แถมยังซอยขับปัสสาวะอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อซอยขับปัสสาวะ ซอยขับนิ่วในไตได้อย่างดีพี่น้อง เอาส่วนหากของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อมาต้มกิน บำรุงร่างกาย ซอยขับนิ่วซอยขับปัสสาวะ บำรุงร่างกายท่านชายได้อย่างดีพี่น้องเอ้ยบำรุงกำลัง เอาส่วนหากของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนหากของเพิ่นนี่แหละต้มอยู่ต้มกิน นี่แหละครับผมดอกเพิ่นงามงามเลยพี่น้องเลย มันสูงพี่น้องมันงามมันเลยสูง มันอยู่ในป่าหญ้ามันเลยงามพี่น้องเลย เดี๋ยวผมสิลกส่วนหากให้เบิ่งเลยพี่น้องเด้อนี่ นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ นี่แหละพี่น้อง นี่พี่น้องเด้อ นี่ละหากของเพิ่นพี่น้อง หากของเพิ่นจะเป็นอย่างนี้เด้อพี่น้องเด้อหากของเพิ่นนี่อาตัดส่วนหากเพิ่นนี่แหละพี่น้องไปต้มอยู่ต้มกินบำรุงร่างกายท่านชายหรือไปขับนิ่ว เอาไปขับนิ่วในไต เอาไปเข้าเข้ากับยาตัวอื่นได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ไปเข้ากับยาตัวอื่นเช่นตาลผู้จังซี่ขับนิ่วพี่น้องเอ้ยขับนิ่วในไต ถ้าต้มเดียวๆเพิ่นก็ไปเอาเข้ากับยาตัวอื่น บำรุงร่างกายท่านชายได้ดี เช่นเอาไปเข้ากับโรคบุรุล้ม นี่กาวเครือแดงสินะพี่น้องเอ้ย สีบำรุงร่างกายท่านชายได้อย่างดีพี่น้องเอามาตากแห้งให้ท่านสีดองเหล้าก็ได้พี่น้อง ดองเหล้าบำรุงร่างกายได้พี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้คันหูจักแล้วก็ขอจบเด้อครับเด้อ มาเบื้องต้นเลยพี่น้องนี่นี่นี่ พี่น้อง นี่ละนี่ละ ดอกของเพิ่นสังเกตเบื้องเออเริ่มเริ่มเริ่มบอกพี่น้องเริ่มสังเกตเบื้องดอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตเบื้องดอก แล้วก็สังเกตเบื้องใบมันเพิ่นพี่น้องเอ้ย ใบของเพิ่นสิมีสามสามใบเลยพี่น้องเด้อก้านหนึงสิมีสามใบพี่น้อง มันสิเกิดตามโคกตามป่าได้ดีพี่น้องเอ้ย หลายคนก็ยังบ่รู้เนาะพี่น้องว่ามันจะเป็นสมุนไพรนะพี่น้องเนาะ เอาคันหูจักแล้วก็หาอยู่หากินได้พี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็ขอจบด้วยครับเด้อขอขอบบุญขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ